สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ อี พี ที่ แปดสิบเก้า แล้วนะคะ ขวัญจะมาพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ากล้าที่จะตัดสินใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยเนาะ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะ คิดอะไรได้หลายอย่างเนาะ แต่มักจะมาแบบตกม้าตายที่การตัดสินใจนะคะ เช่น คิดจะลงมือทำอะไรสักอย่างแต่ว่าตัดสินใจลงมือทำไม่ได้สักทีนะคะ หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต แต่ไม่กล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง แต่ว่าไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะ จะทำหรือจะไม่ทำดี มัวแต่ลังเล แล้วก็รีรอนะคะ สุดท้ายก็เลยไปไม่รอดค่ะ ไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ เขาบอกว่าคนที่จะสำเร็จได้อะค่ะ จะต้องกล้าที่จะตัดสินใจค่ะ เป็นการกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ เอ่อ เวลาที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอะค่ะ เราจะมากลัวอยู่ไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าไม่กล้าตัดสินใจอะค่ะ บางอย่างก็จะไม่จบ และบางอย่างก็จะไม่เริ่มด้วยนะคะ ถ้าคนสำเร็จเนี่ย คิดจะทำอะไร พวกเขาก็จะลงมือทำนะคะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะคะ การลงมือทำนั่นแหละ คือการตัดสินใจอย่างหนึ่งเนาะ แต่ถ้าพวกเขาเจอปัญหาที่ต้องแก้ หรือว่าเจออุปสรรคที่จะต้องผ่านนะคะ อะไรคือวิธีที่ที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่ตัดสินใจเนี่ย ที่ผุดขึ้นมาในหัวของพวกเขาตอนนั้นน่ะ พวกเขาก็จะตัดสินใจไปเลยแบบไม่ลังเลเนาะ เออ เพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดในเวลาที่ไม่ได้ดีที่สุดเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีที่สุดก็ได้เนาะ หมายถึงว่าถ้าเรามัวแต่แบบหาว่าเฮ้ยอะไรจะเป็น way เป็น solution ที่ดีที่สุดในเวลาตอนเนี้ยนะคะ เออ แต่ว่าเรามัวแต่หาอยู่นั่นแหละเนาะ เราก็จะไม่สามารถที่จะแบบตัดสินใจได้ดีอยู่ดีนะคะ เออ ก็คือเขาพูดประมาณนี้เนาะ ลองมองคนที่สำเร็จนะคะ ที่ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วก็ลองทำตาม คือทำตามพวกเขาดูนะคะว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจเนี่ย ก็ลองตัดสินใจดูก็อาจจะเริ่มจากอะไรเล็กๆก่อนก็ได้เนาะ คุณเนี่ยต้องฝึกความกล้าหน่อยนะคะ กล้าอะไรเอ่ย ก็คือกล้าที่จะไม่กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็กล้าตัดสินใจเนาะ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำนะคะ เชื่อไหมว่าคนที่ตัดสินใจผิดพลาดเป็นร้อยครั้งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่เคยตัดสินใจอะไรเลยนะคะ เพราะว่าการตัดสินใจผิดพลาดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย มันก็ต้องมีบางครั้งหรือมีสักครั้งหนึ่งที่คิดถูกถูกไหมคะ แต่ว่าการไม่ตัดสินใจอะไรเลยเนี่ย มันจะไม่มีสักครั้งเลยที่ถูกค่ะ เพราะว่าการไม่เคยผิดพลาดสักครั้งในชีวิตเนี่ยแหละ คือสิ่งที่คุณจะเสียดายค่ะ โอเค อ่านจบแล้วเนาะ เรื่องนี้ขวัญเคยพูดมาแล้วนะคะ เป็นการแบบสอดแทรกในหลายๆ อี พี เนาะ แล้วก็ อี พี นี้จะพูดถึงเรื่องนี้เต็มๆเลยนะคะ การตัดสินใจนะคะ การกล้าตัดสินใจหรือว่าตัดสินใจให้มันเด็ดเดี่ยวเนี่ย เป็นเรื่องที่ขวัญเห็นด้วยมากๆ มากๆ มากๆ นะคะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวขวัญจะมาโน้ต จะมาอ่านที่ขวัญจดโน้ตไว้ก่อนที่เราจะมาอัดคลิปนี้นะคะ ว่าขวัญคิดกับเรื่องนี้ว่าแบบนี้เนาะ สามประโยคนี้ทุกคนต้องเคยได้ยินมาก่อนแน่เลยค่ะ ประโยคแรกก็คือ การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง โอเคไหม การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อนถามว่าแกแกเราจะไปกินอะไรดี เนาะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตัดสินใจไม่ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเลือกกินอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม และทีนี้คนที่เขาตัดสินใจไม่ได้เนี่ย สุดท้ายก็คงจะตามเพื่อนใช่ไหมคะ สุดท้ายก็คือมันจะไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของเรา มันก็คือจะตามคนอื่นถูกไหม เออ ถ้าเป็นเรื่องกินอาจจะแบบพอว่าเนาะ ก็คือไม่มีอะไรมาก ก็แค่ทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันสำคัญในชีวิตล่ะ และเราแบบบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน จะเอายังไงดี จะทำยังไงดีนะ แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็ไม่ค่อยดีกับชีวิตเราใช่ไหม อ่า เนี่ยแหละค่ะ อีกครั้งนะคะ การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคที่สองนะคะ ก็คือ การไม่เลือกก็คือการเลือกอย่างหนึ่ง คืออะไรอ่ะ คือการเลือกอะไรอ่ะ การไม่เลือกก็คือการเลือกที่จะไม่ค่ะทุกคน จริงๆนะ ขวัญเคยทำคลิปหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะแอบแนบคลิปไว้นะคะ เออ ถ้าใครดูทางแอป แอป Facebook กับแอป TikTok เนี่ย ไปดูใน YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญแนบคลิปไว้ตรง description นะคะ ก็คือขวัญเคยทำคลิปว่า เออ ชีวิตเราเลือกอะไรได้บ้างเนาะ เออ แล้วขวัญก็พูดประมาณนี้ว่า การไม่เลือกก็คือการเลือกที่จะไม่นะคะ เช่น ระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้า อ่า สมมุติว่าเป็น เอ่อ เสื้อผ้าละกัน เธอจะเลือกเสื้อสีอะไรนะคะ ขวัญบอกว่าไม่เลือกอ่ะ ไม่เลือก เลือกไม่ได้ ไม่เลือก เออ ถ้าเราพูดแบบนี้เนาะ คนที่เขาจะขายของให้เรา หรือว่าคนที่เขาจะเอาเสื้อนี้ให้เราเนี่ย เขาจะทำยังไงคะ เออ เขาก็ไม่รู้เนาะ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ให้เราใช่ไหมคะ หรือเราก็ไม่ได้ซื้อเสื้อตัวนั้นไปเนาะ ถูกไหม การที่ไม่เลือกว่าจะเอาสีเหลืองหรือสีฟ้าเนี่ย ก็คือเลือกที่จะไม่เอา เลือกที่จะไม่เอาทั้ง ทั้งคู่ทั้งสองอย่างเลย โอเคไหม เออ ถ้าเรื่องเสื้อเนี่ย ก็ยังพอว่าอีก ก็ยังพอทนพอไหว แต่ถ้าเรื่องอื่นใช่ไหมคะ เช่น ไหนเลือกระหว่างอาชีพข้าราชการกับอาชีพ พนักงานบริษัทเอกชนดูซิอ่าถ้าเราบอกว่า ขวัญเลือกไม่ได้อ่ะอืมขวัญไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเอ่อข้าราชการหรือจะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนดีขวัญเลือกไม่ได้อืม ขวัญไม่เลือกละกันนะคะมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราไม่เอาทั้งคู่ มัน มันแปลแบบนี้แปลว่าอะไรต่อแปลว่าถ้ามันถึงเวลาต้องเข้าตาจนจริงๆอ่ะ อืมเราก็ต้อง เลือกสักอย่างด้วยความจำใจ และเราก็มักจะไม่มีสิทธิ์เลือก เช่น อะไรอะไรก็ได้ อะไรก็ได้อะเข้ามาก่อน ทำไปก่อนเนาะ เราอาจจะแบบตกกระไดพลอยโจร เราอาจจะ คว้าอะไรบางอย่างที่ง่ายๆที่สุดที่ใกล้ตัวที่สุดก่อน โอเคไหม เออ เช่นอาจจะมี โอเค บริษัทนี้เปิดก็เลยไปสมัครงาน หรือว่าตำแหน่งข้าราชการตำแหน่งเนี้ยใกล้บ้านพอดีเปิด อ่า ไปสมัครอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะคิดว่าโชคดีเนาะ อืม หรือถ้าแบบ อืม ตำแหน่งงาน เปิดอยู่แบบต่างอำเภอประมาณยี่สิบโล อ่ะ ไปสมัครอะไรเงี้ย คือ เมื่อเราไม่ตัดสินใจเลือกอ่ะ หรือเมื่อเราไม่กล้าเลือกอ่ะ เราก็คือการเลือกที่จะไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะคะ ถูกไหมทุกคน สองอย่างแล้วนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่ง ข้อที่สองนะคะ ก็คือการไม่เลือกก็คือการเลือกอย่างหนึ่ง คือการเลือกที่จะไม่นะคะ เลือกที่จะไม่เอาอะไรเลย เลือกที่จะ ไม่เลือกอะไรเลย โอเค แล้วก็ประโยคที่สามนะคะ อันนี้ขวัญขอโทษจริงๆว่าขวัญไปได้ยินมาจากใคร แต่ว่า ถ้าทุกคน เคยได้ยินมาจากใครอะทุกคนพิมพ์บอกหน่อยนะ เออ แต่ว่ามีเป็นวาทะของคนดังคนหนึ่งนะคะ คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดอะไรเลยในชีวิต คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ คนที่ไม่เคยทำผิดอะไรเลยอ่ะ คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยต่างหากนะคะ แล้วขวัญก็วงเล็บให้นิดนึงว่า และเขาคนนั้นก็จะไม่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้วย เพราะว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยเกิดจากการลงมือทำใช่ไหม แต่ว่าเรา ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นไม่มีทางนะคะ impossible นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ โอเคไหม เพราะว่าแม้แต่ลงมือทำอะไรบางอย่าง เออ ก็จะไม่ทำ ถูกไหม เพราะอะไร ก็ต้องไปเลือกดูที่ต้นตอนะว่าที่เราไม่กล้ามันเพราะอะไรนะคะ แต่นี้ขวัญก็คงจะไม่ได้แบบว่า เอ่อ มาเจาะลึกรายละเอียดลงไปยันจิตใต้สำนึกหรือลงไปแบบปมในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมเธอถึงไม่กล้า ทำไมคุณถึงไม่ทดลองทำอะไรใหม่ๆ ทำไมคุณถึงกลัวความผิดพลาดนะคะ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าขวัญแค่อยากจะมาเชียร์แล้วก็สนับสนุนให้เรากล้าที่จะตัดสินใจอะไรให้มากขึ้นนะคะ เอิ่ม เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ เช่น ถ้ามีอะไรให้เราต้องเลือก เราเลือกไปเลย โดยที่ไม่ต้องลังเลนะคะ เอาความลังเลออกก่อนเนาะ เช่น เอาแค่ว่าเสื้อผ้าที่จะใส่ วันนี้จะใส่เสื้ออะไรดีนะคะ มองปุ๊บไม่ต้องลังเลเลย เลือกตัดเริ่มต้นฝึกจากการแบบตัดสินใจให้เร็ว ให้เร็ว โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ โอเค แล้วก็ค่อยๆเริ่มแบบจากเรื่องง่ายๆ เช่นเลือกเสื้อผ้า เลือกอาหารที่จะกินแบบบางคนน่ะแค่เรื่องเลือกกินน่ะ คือคือตัดสินใจนานมากนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าเราเลือกแบบโภชนาการต้องดี มันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะว่าเลือกอาหารที่ healthy แต่มีบางคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหาร healthy หรอก แต่แค่แบบ เลือกไม่ได้เฉยๆอ่ะ เอออะไรประมาณเนี้ย อืม อันเนี้ยก็ เลือกให้มันได้ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดนานแล้วก็เลือกเลยนะคะ เอ่อ มีเรื่องอะไรอีก เริ่มจากเรื่องง่ายๆ ไปจนเรื่องยากๆนะคะ เรื่องยากๆ เช่นอะไร งานนี้คืองานสำหรับฉันจริงๆใช่ไหม อ่า ตัวฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อประกอบอาชีพนี้ เพื่อทำภารกิจนี้ พูดดูยิ่งใหญ่เนาะ เพื่อทำภารกิจนี้จริงๆใช่ไหม ให้กับโลกใบนี้นะคะ หรือเรื่องที่ยากขึ้นก็คือ เรื่องที่สองแล้วเนาะ คนคนนี้ ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นคู่ครองของฉันจริงๆใช่ไหม เออ ถูกไหม เออ ยากนะ เลือกนะ เลือกว่าจะแต่งกับเขาหรือไม่แต่งกับเขาเนี่ยยากนะคะ ยากกว่าเรื่องเลือกเสื้อผ้าเยอะเลยนะคะ อ่ะ อีกอันนึงละกัน แถมให้นะคะ ก็คือว่า เอ่อ ภารกิจเนี้ย ซึ่งไม่ใช่งานนะ อาจจะเป็นภารกิจบางอย่าง ที่เราจะต้องเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนะคะ ภารกิจเนี้ยเป็นสิ่งที่ฉันเกิดมาเพื่อหรือเปล่า เช่น เช่นเนาะ สมมุติว่า เอ่อ ผมชอบนึกถึงนักการเมืองอะ <laughs> ที่เขาตัดสินใจลาออกจากงานประจำแบบ เงินเดือนสูงๆเพื่อมาเป็นแบบนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เดี๋ยวขอคิดตัวอย่างอื่นก่อนนะ อืม สมมุติว่า <laughs> เออเออ อ่าสาย เอ็น จี โอ ก็ได้ เออ เอาเอา อ่ะ ใกล้ตัว ใกล้ตัวขวัญเลือก ใกล้ตัวขวัญนี่แหละ <laughs> เพราะว่าขวัญชอบเขาอยู่นะคะ ก็คือ อ่า ศิลปินนะคะ เลือกที่จะเป็นศิลปิน แต่คุณจะต้องทิ้งชีวิตในวัยเยาว์ของคุณ บางอย่างนะ เช่น อาจจะต้องแบบ ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน เพราะว่าจะต้องฝึกหนัก อาจจะไม่ได้ เอ่อ แบบใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเพื่อนคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าต้องมาฝึกฝนกับการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แล้วก็เออเออขวัญยกตัวอย่างนักการเมืองแล้วกัน เพราะว่าแบบขวัญคิดตัวอย่างอื่นไม่ออกเนาะ ก็คือ สมมุติว่า เอ่อ ภารกิจของคุณเนี่ย คือคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะแค่หาเงินไปวันๆอะ แล้วก็เพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองและลูกและพ่อและแม่ แต่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรในสังคมเนี้ยบางอย่างที่ ที่สามารถ ช่วยได้อะที่คุณแบบมีกำลังสติปัญญาความสามารถที่จะช่วยได้เอาขวัญขอยกตัวอย่างคนนึงแล้วกันเออยกตัวอย่างผู้ชายมาบ่อยแล้วขอยกผู้หญิงคนนึงแล้วกันเนาะก็คือ คุณไหมสิริกัญญาแล้วกันค่ะเออทุกคนก็เออน่าจะรู้จักกันดีเนาะเออคุณไหมเนี่ยตอนนี้เขาตัดสินใจที่เขาจะลาออกจากงานของเขาเนาะซึ่งเขาเป็นนักวิจัยอยู่ที่สถาบันหนึ่งซึ่งเป็นองค์กรที่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะแล้วคุณไหมก็ มีตำแหน่งงานที่โอเคมากๆนะคะเออเงินเดือนก็สูงแหละอืมแต่ว่าตัดสินใจที่จะ อ่าลาออกจากงานที่สถาบันวิจัยแห่งนั้นเพื่อที่จะมาเป็นผู้อำนวยการพรรค พรรคซึ่งตั้งใหม่นะตอนนั้นเมื่อปีหกหนึ่งปลายปีหกหนึ่งเนาะขวัญไม่ระบุชื่ออะไรเนาะเออขวัญระบุแค่คุณไหมสิริกัญญาแล้วกันนะคะ แล้วเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาลาออกจากงานที่เป็นสถาบันวิจัยอ่ะเพื่อมาเป็นผู้อำนวยการนโยบายนะให้กับพรรคการเมืองตั้งใหม่พรรคหนึ่งนะคะ ด้วยเงินเดือนที่ลดลงครึ่งหนึ่ง <laughs> คิดดูถ้าไม่ใช่เพราะอุดมการณ์นะจะมาทำไมใช่ไหมผมก็แบบนับถือมากสุดยอดมากจริงๆนอกจากคุณไหมก็คือคือมีคนอื่นอีกเยอะเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังว่าขวัญชอบฟังเรื่องราวประวัติชีวิตของผู้ที่เขาสำเร็จไม่ว่าจะสำเร็จเรื่องเงินหรือว่าสำเร็จเรื่องของการทำตามอุดมการณ์เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณไหมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าคนอื่นด้วยแล้วกันเนาะโอเคนี้เรากลับมาโฟกัสที่เรื่องคุณไหมเนาะคือ ขวัญก็รู้สึกทึ่งมากแล้วก็ประทับใจมาก เนาะว่าการที่เราแบบ กล้าที่จะตัดสินใจลาออกจากงานหนึ่งที่เงินเดือนเท่านี้เนี่ยเท่านี้สมมตินะมารับอีกงานหนึ่งที่เงินเดือนครึ่งหนึ่งนะคะมันต้องมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างในระดับที่มากกว่าเรื่องปากท้องแน่นอนเพราะว่าเงินมันน้อยลงตั้งครึ่งหนึ่งใช่ไหมเออ ซึ่งแรงบันดาลใจนั้นเกี่ยวข้องกับอุดมการณ์นิดนึงเนาะซึ่งสำหรับคุณไหมก็คือเผื่อว่า งานที่เราทำเนี่ยมันจะได้เอาออกไปใช้บ้างคือเขาเป็นแบบ นักวิจัยนักวางแผนนโยบายแล้วก็นักวิชาการอะที่เสนอโน่นเสนอนี่นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่า ผู้บริหารหรือผู้ที่บังคับใช้นโยบายอะจะหยิบเอานโยบายที่เขาเสนอไปใช้หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าเขามาทำงานเป็นผู้อำนวยการ สำนักนโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยไม่แน่นะบางทีนโยบายที่เขาอุตส่าห์คิดอุตส่าห์แบบตั้งใจทำมาตั้งนานเนี่ยอาจจะได้รับการนำไปใช้ก็ได้เนาะเออนำไปแบบปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงก็ได้นะคะซึ่งถ้าใครมีโอกาสได้ติดตามผลงานของคุณไหมเนาะก็จะเห็นแบบชุดเล่มสามร้อยนโยบายแบบ สุดยอดมากทุกคนเออแบบไปอ่านฟรีได้นะคะขวัญคิดว่าตอนนี้บนเว็บก็ยังมีอยู่เนาะเออแบบผู้หญิงคนนี้แบบเจ๋งแล้วก็แบบเท่มากจริงอืม อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็โห น่าจะหลายนาทีแล้ว ส่วนอ่ะตัวขวัญเนาะขวัญก็มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะ แต่ขวัญภูมิใจในตัวเองนะคะ ว่าเฮ้ยมันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆ แล้วก็เป็นการกล้ามากๆ แบบถ้าเทียบกับคนในวัยเดียวกัน หรือถ้าเทียบกับคนในอาชีพเดียวกันเนาะ ขวัญขอยกตัวยกตัวอย่าง สองเรื่องละกันนะคะ อ่า เรื่องแรกก็คือตอนที่ลาออกจากข้าราชการนะคะ เออ เพราะว่าขวัญมีปณิธานอะไรบางอย่างที่แบบ รู้สึกว่ามัน มันน่าจะ แบบ ไปไกลกว่าตอนที่ขวัญอยู่ตอนนั้นเนาะ เออ แต่ขวัญไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะ แต่ขวัญรู้สึกว่า เฮ้ย ขวัญต้อง ทำแล้วล่ะ คือต้องลาออกแล้วล่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรา ถูกไหม เออ แบบเราน่าจะเหมาะกับตรงอื่นมากกว่า อะไรเงี้ย เออ ก็เลยเป็นการตัดสินใจครั้งหนึ่งที่ ที่ต้องขอบคุณคนในครอบครัวขวัญนะที่แบบ support ขวัญเสมออะไรเงี้ย อืม แล้วก็รวมถึงกัลยาณมิตรรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็มีมีเพื่อนคนนึงก็บอกว่าเออ ถ้าเป็นเราก็น่าจะไม่กล้าตัดสินใจนั้น แต่แบบ ขวัญกล้าตัดสินใจ เออ เราอยากที่จะกล้าตัดสินใจแบบขวัญเนาะ อันนี้ขวัญไม่ได้พูดเองนะคะ ขวัญยกคำของเพื่อนคนนี้มาเนาะ ซึ่งนั่นแหละก็เลยยกมาเป็นตัวอย่างใน อี พี นี้ว่า เออเนี่ย เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะ ที่เรามีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวพอสมควรนะคะ ตอนนั้นนะคะ โอเค แล้วก็เรื่องที่สอง ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่แบบเรียบง่ายมาก ก็คืออะไร ก็คือยกตัวอย่างวันนี้เลยก็ได้ค่ะ วันนี้ก็คือขวัญมีภารกิจตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ไม่เช้าซะทีเดียวอ่ะ ก็ประมาณสายๆนะคะ ตั้งแต่สายๆยันแบบค่ำ เนาะ ค่ำแล้วก็รวมถึงขวัญก็กินข้าวไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะ แล้วขวัญก็เสร็จภารกิจตอนประมาณแบบ เกือบสี่ทุ่มอ่ะ เออ เกือบสี่ทุ่ม แล้วแต่ก็รวมเออระเหยด้วยแหละ ตอนกินข้าวเราก็แบบเออระเหย แฮปปี้ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วขวัญอัดคลิปนี้ตอนไหนรู้ไหมทุกคน สี่ทุ่มสิบนาทีค่ะ แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ โอ้โห เกือบสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เออ นั่นแหละ คลิปนี้ยาวอีกแล้ว โอ้ my god <laughs> โอเค ก็ นั่นแหละเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ฉันจะต้องลงคลิป อี พี ที่ แปดสิบเก้า นี้ ภายใน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้จงได้ โอเคไหม แล้วไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะคะ เออ หลายครั้งแล้วที่ขวัญเป็นอย่างนี้ก็คือว่า ไม่รู้แหละว่าทั้งวันนี้จะทำอะไรมา จะเหนื่อยแค่ไหน หรือจะขี้เกียจแค่ไหน หรือมีบางวันที่ขวัญเป็นหวัดด้วยนะ ไม่สบายนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็จะเห็นแบบ จมูกก็จะแดง ตาก็จะคล้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ว่าเนื่องด้วยเราตั้งปณิธานกับตัวเองว่า ขวัญตาจ๊ะ ขวัญคะ <laughs> เธอจะต้องลงคลิปทุกวัน วันละหนึ่งคลิป โอเค เพราะว่าอะไร เพราะว่าขวัญผัดวันประกันพรุ่งมาหนึ่งปีครึ่งแล้วค่ะทุกคน จริงๆ ขวัญกะจะทำแบบนี้มาตั้งแต่ปีหกหกแล้ว แต่ขวัญก็ไม่ทำเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าไว้ว่างๆค่อยเล่าแล้วกันนะ หรืออาจจะไม่เล่าเลยก็ไม่รู้ แต่ว่า ผัดวันประกันพรุ่ง อืม ว่าแบบต่อไปนี้นะ ฉันจะลงคลิปในช่อง YouTube Facebook TikTok ของฉันวันละหนึ่งคลิป แล้วก็ไม่ทำ แล้วก็รอ perfect อยู่นะคะ แต่ว่าวินาทีที่เราตัดสินใจในวันนั้นก็คือ ไม่รู้แหละ ฉันไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรทั้งนั้น ฉันจะลงนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกข้อกำหนดของตัวเอง พันธสัญญากับตัวเองว่า หนึ่งวันต้องลง หนึ่งคลิป โอเค โดยที่ไม่ได้ให้ มันเป็นแบบ เอิ่ม ภาระมากมายก็คือว่าหลังจากทำงานแล้วอ่ะ ช่วงแบบ หลังหกโมงเย็นน่ะ หลังจากที่ทำภารกิจอะไรเรียบร้อยของวัน ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวเย็น หรือถ้ามีออกกำลังกายก็ออกกำลังกายก่อน ถ้ามีแบบทำงานค้างอะไรก็ทำให้เสร็จก่อนนะคะ หรือถ้าแบบจะนอนอะไรก็นอนก่อนให้ได้ แต่ว่า เอ่อ ภายในวันนั้นน่ะ เออ ภายในวันนั้นก็คือ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า อ่ะ คลิปนี้จะต้องถูกปล่อยลงไปในแพลตฟอร์ม ทั้งสามแพลตฟอร์มของขวัญนะคะ ทั้ง Facebook YouTube TikTok โอเคไหม เออ นี่คือพันธสัญญา แล้วขวัญก็รู้สึกว่า นี่คือการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะ หรือเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งนะ จริงๆมันก็เกี่ยวกับเรื่องวินัยด้วยแหละ ว่าเราอยากจะฝึกวินัยใช่ไหมคะ เออ แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราโฟกัสที่เรื่องของการตัดสินใจเนาะ อืม ขวัญก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่ามันช่วยฝึกขวัญจริงๆในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ มันทำให้ มีบางอย่างที่เราต้องตัดสินใจ เออ เราก็แบบ ชัดเจนขึ้น เราก็เลือกได้เร็วขึ้น เราก็ไม่ลังเลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้ความที่ขวัญฝึกมาแบบเนี้ยค่ะ เออ ฝึกมาหลายครั้งแล้วนะคะ รวมถึงในทุกๆวันที่ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงหรือเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันจะตัดสินใจที่ฉันจะต้องทำอันนี้ให้ได้ ไม่ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคไหม อ่า ซึ่งก็ สนับสนุนนะคะ แล้วก็เออเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรยากมากมายในชีวิตที่เราไม่รู้แต่เราจะตัดสินใจยังไงนะคะ ตอนแรกคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณมีความสามารถที่จะตัดสินใจนั้นได้นะคะ แล้วคุณก็ค่อยๆฝึกบางเรื่องเนาะ จนแบบวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณ น่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นะคะ ขวัญอยากให้คุณแบบกล้าที่จะตัดสินใจไปก่อน แล้วก็ยอมรับทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันไม่มีความล้มเหลวถูกไหม ที่เรา ที่เราเคยคุยกัน มันมีแต่การเรียนรู้ถูกไหมคะ มีแต่การเรียนรู้แล้วก็การยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ เออ นั่นแหละ โอเคนะคะ เรื่องเดียวกินเวลาซะนานนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเอ่อ มีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และช่วยให้ทุกคนได้แบบอืม เล็งเห็นถึงความสำคัญบางอย่างของการกล้าที่จะตัดสินใจให้มากขึ้นนะคะทุกคน แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปค่ะ เดี๋ยว Khwanta ต้อง อัปโหลดคลิปนี้ภายในวันนี้แล้วนะคะ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ อืม หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ